สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพสบายดี เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ มาในคลิปนี้ก็จะมา reaction เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งไปออกรายการตีสิบตอนนี้ออกมาสดๆเนาะขณะนี้ก็กำลังออกอยู่ ก็เลยว่าเอามา reaction ในความรู้สึกหลังจากที่อ่าเจบ่าวลาวได้เห็นเนาะได้ฟังคำเว้าคำพูดบางอย่างของบอสโจเนาะและของผู้จัดรายการเจบ่าวลาวรู้สึกขนลุกขนลุกปัจจุบันนี้ยังขนลุกอยู่เลยเดี๋ยวเรามา reaction ไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าทุกคนจะรู้สึกคือบ่าวลาวบ่เนาะไปกันเลยนี่ขณะนี้เปิดโตมาสามคนเนาะ
และนางเอกหมอลำอายุน้อยร้อยล้านครับบอสโจและอุ๋งอิ๋งครับสวัสดีครับ
อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็ใส่ชุดคู่ชุดสีบัว
อายุเท่าไหร่แล้วครับอุ๋งอิ๋งครับ
ปีนี้ก็สิบแปดปีแล้วเนาะสิบแปดปี
ปีนี้สิบแปดแล้วจ้ะ
สิบแปดแล้วนะจริงไหมที่บอกว่าขึ้นเวทีไม่ถึงชั่วโมงได้เงินหลักล้านเลย
แม่น ก็มื้อนั้นเป็นมื้อที่ปิดฤดูกาล แล้วก็เป็นมื้อที่ เป็นมื้อที่วันเกิดแม่นบ่พ่อ วันเกิดพ่อโจเพิ่นก็เลยให้เงินหล้าล้านหนึ่ง แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ให้อีก
เปิดหัวข้อมาก็ถามเรื่อง
ล้านห้า
โอ้โห
เงิน เงินล้านเลยเนาะ
สอง สองล้านห้า
อ่าถามเรื่องมาลัยถามเรื่อง
นะครับ
อันนั้นฤดูกาลแรก
มาลัยเงินล้านเนาะเปิดหัวข้อมา
ฤดูกาลแรก
อันนี้ฤดูกาลที่สอง
เอ่อ
ฤดูกาลที่สองก็ได้หลายล้านเหมือนกัน
คือหมายความว่ารวมๆกันหรือว่าคนเดียวให้
อ่า รวมรวมกันค่ะ รวมรวมกัน
อืม
เอฟ ซีพ่อพ่อแม่แม่มาจากเมือง
สังเกตเบิ่งคือว่าอุ๋งอิ๋ง
แม่นค่ะเมือง
นอกด้วย
นี่เก่งขึ้นหลายในเรื่องสัมภาษณ์
นอกบ้านรักแหน่จ้ะ
เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นการให้มาลัยที่มันไม่ใช่เป็นมาลัยแบบ
เรื่องออกรายการ สมัยก่อนนี่ก็มีแต่พ่อโจผู้เว้า
พวงมาลัยแล้วนะฮะ เราไปดูครับว่า
แต่เดี๋ยวนี้อุ๋งอิ๋งสามารถตอบได้พ่อโจนี่นั่งให้ลูกได้เว้าหลายกว่า
น้องอุ๋งอิ๋ง ได้มาลัยซึ่งก็เป็นแบงค์เนี่ยนะฮะเป็นรูปอะไรครับเนี่ยภาพเนี่ยฮะใหญ่
นี่ตอนนี้ก็คือของปีแรกเป็นเป็นมาลัยปีกนกเนาะ
มาก เอ่อนี่นะครับแล้วก็สวยมากจริงๆด้วยไอ้นี่คนเดียวไหมหรือว่าหลายๆคนรวม
ปีกนก
อันนี้สิเป็นรวมรวมกันกับบ้านรักจ้ะ
กัน
บ้านรักหนูจะมีแบบ
บ้านฮักมีหลายหลังครับ แล้วก็เอามารวมกัน
หลายหลายหลังนะจ๊ะ ก็มารวมกัน
เอฟซี จากทั่วประเทศแล้วก็ต่างแดนด้วย
เอฟซีพลังเงียบจั่งซี้นะจ๊ะ
ปีกหนึ่งนี่มันกว้างแค่ไหนเนี่ยประมาณสักเมตรหนึ่งได้ไหม
<laughs> โอ้ย ประมาณเมตรกว่าเลยครับ
เมตรกว่า
ครับ
สองข้างโอ้โหหนักเลยนะ
หนักจ้ะ ตรงคอหนูนี่แดง
สามารถตอบสามารถ
คอต้องแดงเหมือนกันแน่นอนข้างหลังเขาทำด้วยอะไรอ่ะเราทำให้เราอยากรู้ว่าเขาปิดได้ยังไงอ่ะ
อ่า เว้าได้ด้วยตนเองแล้วเนาะ
เป็นโครงลวด
โครงลวด
ครับ
แล้วก็มีแผ่น
ขนาดพิธีกรก็ยังว่ายังว่า
อะไรข้างหลังเพื่อที่จะแม็ก
แผ่นโฟมครับเป็นแผ่นแผ่นโฟม
ทึ่งนะทึ่งเรื่อง
เป็นแผ่นโฟมเพื่อไม่ไม่ให้มันหนักเกินไป
มาลัยปีกนกเนาะ
ใช่ครับ
ปีกข้างหนึ่งเนี่ยนับแล้วได้เท่าไหร่ข้างหนึ่งอะเนี่ย
มาลัยปีกนก
เอาปีกเนี้ย
ปีนี้น่าจะอยู่
มาลัยล้านเนาะ
ปีนี้ก็ประมาณล้านจ้ะ
ประมาณ
ล้านหนึ่งเหรอ
แม่นจ้ะ
ข้างหนึ่งห้าแสนใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นจ้ะ
ครับ
อ่ะต่อไปดูครับ เนี่ยท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็เป็น
อันเนี้ยเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นมาลัยปีที่สองเนาะ
ประมาณล้านอยู่ดอกจ้ะ
จริงไหมที่บอกว่าแจ้งเกิดในระยะเวลาแค่ สิบสอง
นี่คือขนลุกเลยว่ามาฮอดวักนี่เนาะ
พันแล้วคือผมฟังเสียงผมรักแล้ว
เอ่ยถึงเรื่องเก่า
อ๋อฟังฟังทาง
แล้วเอาภาพบรรยากาศอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีคือคือขนลุก
ทางเฟซบุ๊กแล้ว
ครับเราก็เลยเอ๊ะเด็กน้อยคนนี้ทำไม
เลยนี่ขนลุกเลย ขนลุกเลยว่ะนี่
อายุสิบห้าสิบหกปีทำไมร้องเพลงได้ด้วยอย่างเงี้ย
แต่ว่ากล้องมันบ่เห็นเนาะ
มีความพิเศษ
อ่า
มีความแปลกมากกว่าคนอื่น
เออ
แล้วฟังเสียงเราฟังก็เออแก้วเสียงเออน่าสนใจ
นี่คือ สองสาม ปีที่แล้วนะท่านผู้ชม
ขนาดว่าเราได้เบิ่ง
สิบหกปีครับ
ตอนนั้น
บ่จักกี่รอบแล้วใด
เมื่อนางสิบหก
ตอนนี้อ่ะสิบแปดแล้ว
แต่มาออกรายการครั้งนี้นี่เล่าเรื่องราวที่รู้สึกขนลุกเลยว่ะ
ครับใช่ครับผมก็เลย หารูปนางเออเดี๋ยวพ่อรับ แต่นางก็พูดอยู่ว่าพ่อจะรับหนูไหมหนูมือไม่ปกตินะ
อืม
อย่างเงี้ยแต่นางก็เลยเอาส่งมาให้พ่อดู
อืม
นางกลัวพ่อไม่รับไงครับ
อ่า
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้นางก็ไปสมัครหลายที่เหมือนกัน
อืม
สุดงามหลายสุดสีบัวอุ๋งอิ๋งเนาะ
แต่มันจังหวะเนาะ ไม่รู้ว่าดวงอะไรยังไงไม่รู้
ไม่มีปัญหา
ก็เลยส่งรูปมาให้ดู ไม่มีปัญหาหรอกลูกหนูมาเลย เดี๋ยวไปเจอกันหลังเวทีเลย
อืม
ครับ นางมาทักมาสมัครก่อนสองวันที่ผมจะไปเล่นอยู่ศรีสะเกษหลังจาก sound check ขึ้นไป
โอ้รายการนี้จัดฉากค่อนข้างว่าเป็นกันเองเนาะจัดฉากเนาะ
ขึ้นไปร้องบนเวที ผมก็อัพคลิปลง
แบบอยู่แบบแบบเราอยู่เหย้าอยู่เรือนเลยเนาะ
ตื่นขึ้นมา วันหนึ่งมีคนชมอยู่ที่เพจประมาณแปดแสนวิว
โอ้โหยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ มันไม่รู้เนาะมีอะไรดลจิตดลใจทำให้ผมต้องต้องปั้นทำให้ผมต้อง
อืม พิธีกรยังทึ่งบ่ทันฮอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแปดแสนวิว
ต้องต้องเอ็นดู
ดาวมันจะเกิดอะเนาะ
คนเบิ่ง
ครับ
เหมือนว่าเนาะลิขิตมาแล้วไหม
ครับ
ว่ายังไงยังไงเขาก็ต้องเกิดจนได้นะเดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ชมการแสดง
เห็นบ่ พิธีกรบอกว่าดาวมันจะเกิด ดาวมันจะเกิดจั่งใดก็ต้องเกิด
สดๆบนเวทีที่มีดนตรีเต็มนะฮะ แต่ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งลองร้องอะไรสักอย่างได้ไหม
เอาได้เลยเพลงช้าเพลงอะไรเอาที่หนูถนัด
อืม
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน
เออ เรามาฟังเสียงสดอุ๋งอิ๋งเบิ่งเนาะ
รินสองพวงแก้ม สาดสายตา
มาในบทเพลงอันน่ะ
มองแนม
เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะ
แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี
เวลาร้องเสียงสดนี่ก็คือ
่
ก็คือบุบุคคลทั่วไปหั้นแหละเสียงเนาะ
อยู่ไสเด้น้อ คือบ่มาพ้อ
เสียงมันก็แบบธรรมดา
กันนา
แต่เวลาเข้าไมค์เข้าหยังมาพลังเสียง
น้องท่าแฮงใจ
เวลามีเสียงดนตรีไปกลบเกลื่อนกันนะ
อยากเห็นหน้าพี่
มันไปนำกันได้ที่มันม่วนอีหลีเดะ
พอเทื่อที
แต่เวลาเสียงสดก็ ก็
อ้ายไป
คือธรรมดาเนาะ อันนี้เว้าตามความเป็นจริง
อยู่ไส
เว้าตามความรู้สึกของบ่าวลาวซะ
อืม
ถามว่าตอนมาสมัครครั้งแรกก็คือนางเสียงดีไหมก็ไม่นะก็ไม่ถึงขนาดที่ทำให้เราต้องแบบต้องโอ้ว้าวขนาดนั้น
อ้าว
ครับ แต่ว่ามันมันมีมีแก้วเสียงที่ที่ความเป็นหมอล
อันนี้ก็คือ
อื
ำนะครับ
มความเป็นหมอลำ
เสมอต้นเสมอปลายบอสโจจะเว้าตลอด
ความเป็นหมอลำ
อ่ะเอาละครับเราไปดู
ว่า ตอนอุ๋งอิ๋งมาสมัครนี่ยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่เสียงบ่ดีเนาะ
การแสดงบนเวทีสดๆนะฮะเลยครับ
ยอมรับว่าเสียงบ่ดีเนาะ อันนี้ย้ำตลอด แต่ว่ามันมีความการแสวงหาของอุ๋งอิ๋งเนาะ จึงเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งดังมาทุกวันนี้เนาะ นี่ตอนนี้ก็คือเขาตัดภาพไปให้เบิ่งตอนที่อุ๋งอิ๋งขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ในวงเนาะ
แหม พอแต่งหน้าเนาะ
มาในเพลงเพลงหอบฝันมาหลัง
ครับเป็นคนละคนเลยเนาะ
คนละ
ฮ้าน
ขึ้นบนเวที
คนเลย อืม
ครับ
และการแสดงของเธอก็ก็ธรรมชาติ
อืม
นะครับนี่แหละคือเสน่ห์ตัว
การร้องเพลงบ่ปรุง
ไม่ปรุงแต่ง
ตัวนางใช่ครับ
แต่งการแสดง
พอร้องเพลงไม่ปรุงแต่งเลย
บ่ปรุงแต่งเป็นธรรมชาติเนาะ
แบบออกมา ปล่อยออกมาธรรมชาติมาก
บางคนภาษาอีสานสิว่าอุ๋งอิ๋งกันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เอาจริงๆคือนางเป็นแบบนี้จริงๆครับ
เป็นแบบนี้
ต้องสัมผัสจริงๆค่อยจะรู้
อ่า
ขนลุกว่ะ
ครับ
นี่คือ
เป็นหยังต้องรู้รู้สึกว่าขนลุกวะ
บุคลิกภาพของ
ทั้งๆที่เรื่องราวแบบนี้นี่
สองอย่าง
เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งนี่เฮารู้มาเรียบร้อยแล้วตัวนี้เฮารู้เฮาเบิ่งมาหลายรอบแล้ว
ที่มีอยู่ในคนเดียวกัน พอขึ้นเวทีสวยสวย
ขึ้นเวทีนี่แบบเป็นคนละคนเลยครับ
ให้ให้หลับตาเล่าก็ยังเล่าได้แต่ว่ามันรู้สึกว่าขนหนาวแตกว่ะ
เห็นบอกว่าบอสโจนี่เอ็นดู น้องอุ๋งอิ๋งมาก
ขนลุก
รับเป็นลูกบุญธรรมแล้วเหรอครับ
ครับ ครับในส่วนของของของเรานี่ก็คือเอ็นดูตั้งแต่วันแรกเนาะพอดีมีสองคนนะครับ
เออ
อ๋อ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 
ครับ
อยากได้ลูกผู้หญิงอีกหนึ่งคนเพราะมีมีอยู่แล้วสองคน
นี่ตอนนี้พ่อโจเล่ามาถึงถึงตอนนี้แหละว่าอยากได้ลูกสาวสามคนเนาะ
แฟนผมเคยพูดก่อนหน้านี้ไงก็เลยในความรู้สึกเออคนนี้คือถูกชะตา
แล้วคุณพ่อคุณแม่เขาก็โอเคยกให้
ว่าอยาก
คุณพ่อคุณแม่
เป็นลูก
ได้ลูกสาวสามคน
ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับดูแลด้วยกัน
อ่า
ครับ
แล้วก็ ตกรางวัลน้องอุ๋งอิ๋งเป็นล้านเหมือนกันใช่ไหมตอนวันเกิดพ่อโจให้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านค่ะ
หนึ่งล้านเหรอ
อันนี้เป็นปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ครับ
อ่า
คือลูกจะสร้างบ้านครับก็เลยเป็นของขวัญให้ลูกได้สร้างบ้าน
คือ สาเหตุที่บอสโจกับซ้อนุชเอาเงินให้หนึ่งล้านตอนปีแรกเนาะ
ตอนนี้บ้านเสร็จแล้วก็ภูมิใจ
เหรอ
ดีใจกับลูก
ก็ญ้อนว่า
อยู่ที่ศรีสะเกษ
อุ๋งอิ๋งจะสร้างบ้านว่าซั่นก็เลยว่า
คือให้หนึ่งล้านบาทครับ
ให้หนึ่งล้านบาท
เอาให้ลูก
ครับแล้วหลังจากนั้นคือเอฟ
เป็นของขวัญ
ซี ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับได้ร่วมเป็นของขวัญให้น้อง
สมทบในการสร้างบ้าน
จริงเหรอ
นี่บ้านหลัง
ครับ
บ้านหลังนี้มูลค่าเท่าไหร่
นี้ก็ เกือบห้าล้านห้าล้านกว่าแล้วแหละ
เขาเกือบห้าล้านจ้ะ
ห้าล้าน
กับพ่อโจให้มาล้านหนึ่ง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ให้หนูมาอีกล้านห้า
อ๋อ
มันก็ยังไม่พอค่าบ้าน
อ๋อ
แล้วก็เก็บสะสมไปทุกงานไปเรื่อยๆเพราะว่าออกงานทุกวัน
อืม
นะครับนางก็ได้มาลัยแต่ละคืน
คืนหนึ่งบ่ต่ำกว่าสองสามหมื่นบาทบอสโจว่าอุ๋งอิ๋งได้นี่
ไม่ต่ำกว่า สองสามหมื่นบาทคือไม่ต่ำนะครับ
ไม่ต่ำกว่า
ทุกคืนอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มีประมาณคืนหนึ่งสองแสนสามแสน หนึ่งอาทิตย์ก็จะประมาณมีอยู่สองสามวันอย่างเงี้ย
บอสโจบอกว่าบาง
อืม
คืนแสนอัพนะ
หนึ่งอาทิตย์นี่
ตั้งแต่ผมเป็น เข้าวงการมาผมน่าจะเจออุ๋งอิ๋งคนแรก
เดือนหนึ่งนี่จะมีสองสามอาทิตย์บ่จะมีประมาณอย่างน้อยๆก็หนึ่งสองอาทิตย์ได้ฮอดแสนมาหลายแสนเนาะแต่
ศิลปินหญิงในวงการหมอลำจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ่า
ว่าส่วนมากส่วนหลายก็สิแม่น
ที่มีมาลัยเยอะและมีทุกวัน
มื้อหนึ่งจะได้อยู่สองสามหมื่นขึ้น
มี
ทุกวันเลยครับคือตั้งแต่ผมเป็นผู้บริหารวงมาไม่มีศิลปินคนไหนที่จะมาพูดกับ
หน้าเนาะ บอสโจว่า นี่บอสโจบอกว่า
ผู้บริหารว่า
บ่เคยมีศิลปินคนใดมามาเว้ากับผู้บริหารว่า
หนูจะสู้ไปกับพ่อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูขอเคียงข้างพ่อเคียงข้างวงสู้ไปกับวง
หนูจะสู้ไปกับพ่อ จะอยู่กับวงไปบ่บ่เคยมีไผมาเว้า
อืม
นี่คือคำพูดของนางตอนที่นางก้าวเข้าเข้ามา
แบบซี้บอสโจว่า
อืม
จนถึงทุกวันนี้นางก็ปกติของนาง
อืม
ครับใช้ชีวิตปกติน่ารักน่ารักของนางนั่นแหละ
นี่
นอกจากเป็นคนที่เขาเรียกว่าเสียงทอง
พิธีกรบอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่นอกจากจะเสียงทองแล้วมือทองมือทองก็คือมือมือมหา
มือทองด้วยคนนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งนี่เนาะมือทอง
เออให้โชค
ครับ
เสียงทองนี่
มือไปจับอะไรต่ออะไรเนี่ยจะให้โชคอยู่ตลอดเวลา
เรื่องเลขเด็ดบัดนี้เอา
โดยเฉพาะเลขเด็ดนะวันนั้นเอ่อคุณอุ๋งอิ๋งไปล้วงไหไปล้วงที่ไหน
คือขนลุกว่ะ
ศาลแม่ฮันนี่ค่ะ
อ๋อศาลแม่ฮันนี่มาแม่
ขนลุกเป็นระยะระยะเลยว่ะ
แม่นจ้ะ
ฮันนี่ศรีอีสาน
แม่นจ้ะ
อ๋อไปล้วงไหที่นั่นวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบหกปรากฏว่าล้วงได้สองสองห้า
เออขนลุกอีหลี เนาะ ขนลุกว่าพิธีกรก็ยังทึ่ง ทึ่งในความสามารถ ทึ่งในในสิ่งลี้ลับที่มองบ่เห็น ตอนนี้เว้าเรื่องเลขเรื่องต่างๆแล้วเนาะ ก็คือจังซี่แหละท่านผู้ชม หวังว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งน่าจะได้เบิ่งแล้ว เบิ่งรายการของตีสิบได้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็อย่าลืมมาเบิ่งอ่าบ่าวลาวมารีแอคชั่นเนาะ คือมีความรู้สึกคือกันบ่คือขนลุกตั้งแต่ต้นจนจบเลยท่านผู้ชม เออเอาคลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้แหละ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไปเด้อ ขอให้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พลังเงียบสุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าสบายดี